ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะครับ ต้องคาเฟ่นี้เลยฮะ Praline เขาตกแต่งเป็นโทนคริสต์มาสนะครับ น่ารักมากๆ และทีเด็ดเลยก็คือคาเฟ่นี้เป็น PET friendly นะครับ เพื่อนๆสามารถพาน้องหมาน้องแมวกระต่ายมาได้เลยนะครับ และในส่วนของเมนู brunch นะครับ มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นกาแฟเบเกอรี่หรือว่าของคาวนะครับ จากหน้าตาแล้วเนี่ยอาหารร้านเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ เมนูแรกนะครับเป็นครอฟเฟิลไก่ทอดเสิร์ฟกับเมเปิลไซรัปนะครับ อีกเมนูหนึงเป็นแซนด์วิชเบคอนไข่กุ้งนะครับ ในส่วนของเบเกอรี่ผมเลือกเป็นครัวซองอัลมอนด์นะครับ แล้วก็มีกาแฟฮะ ในช่วงที่อากาศเย็นแบบนี้นะครับ ต้องรีบตักตวงนะครับ นั่ง outdoor ไปเลย บรรยากาศดีมากๆ วายดีสุดๆไปเลยฮะ โซน outdoor นะครับ โซนข้างในก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ มีเบเกอรี่ให้เลือกมากมายเลย และที่สำคัญคืออร่อยทุกเมนูเลยฮะ ในโซนของหวานนะครับ ก็จะมีทั้งเค้กนะฮะ แล้วก็มีทั้งไอติมด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา gift set นะครับ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสหรือวันปีใหม่ที่นี่ก็มีเช่นกันครับ ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาคาเฟ่ PET friendly น่ารักน่ารักเชิญที่นี่เลยครับ Praline ฮะ